สวัสดีค่ะ วันนี้เพนก็จะมาพูดแต่เรื่องคลิปที่ลงจริงๆ สาเหตุที่ลงคลิปช้าหรือไม่ค่อยลงคลิปน่ะหรอ <laughs> เพราะว่า พอเถอะเจ็บคอ เพราะว่าขี้เกียจ แต่ไม่ได้ขี้เกียจถ่ายคลิปนะคะ ที่ขี้เกียจคือขี้เกียจตัดคลิป แค่ตัดคลิปมันไม่ใช่อุปสรรคสำหรับเพนสักเท่าไหร่ แต่สิ่งที่เป็นอุปสรรคก็คือ เมมเต็มบ่อยมาก ของมาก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 ด้วยความที่เพนมีโทรศัพท์เครื่องเดียวแต่ต่อคนเดียวจึงทำให้เพนมีอุปสรรคมากมายหวังว่าทุกคนจะเข้าใจนะคะ งั้นบ๊ายบายนะคะพูดแค่นี้แหละ ไม่มีอะไรละ แค่นี้นะคะ บ๊ายบายครับ